สวยมากมาในดงดอกบัวเลยยังไงชุดวันนี้เอลซ่า
ขอบคุณมากเลยค่ะ อ่ะต้องถามทุกคนก่อนว่าชอบไหม
ชอบมาก
โอ้แล้วชอบ
ไม่ช่วยถือ
แล้วมันขนลุกตอนที่แบบว่าตอนดึงดอกบัวออกมาแล้วคือแบบเออมันแบบ
แล้วชอบ จริงเหรอ โอ้ยหนูดีใจนะ
องค์ลงอ่ะองค์ลง
หนูดีใจนะที่ทุกคนชอบอ่ะเพราะว่าหนูก็ทำเต็มที่จริง ๆ แล้วก็วันนี้หนูรู้สึกว่าหนูทำได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลย แต่ว่าก็ติหนูได้นะ บอกหนูได้ว่าแบบชอบอะไรไม่ชอบ
ไม่มีอะไรติเพราะว่าองค์ลง
จริงเห
โอ้องค์
จริงๆพอใจใน
รอ
ลงจริงๆใช่ไหม
ผลงานตัวเองไหมคะ
พอใจมากเลยค่ะ รู้สึกว่าทำเต็มที่สุดๆเลยอ่ะ
อืม
อืม
อ่ะชุดนี้วันนี้ให้กี่คะแนนดีกว่า
จริงๆชุดอะบวกกับดอกบัวข้างหลังด้วยหนูให้ร้อยคะแนนเต็มเลยค่ะ
อ่า
ก็คือ concept concept ที่เราอยากได้อะมันตรงเป๊ะ มันตรงเป๊ะ มันออกมาตรงเป๊ะกับอย่างที่เราแบบขอเขาไปเลยอะอืม
แล้วขนลุกมาก
จริงเหรอ่
ใช
อุ้ยจริงเหรอคะแบบ
อ่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะขนลุกวันนี้ทุกคนจะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรนะต้องไปโหวตอะไรอย่างเงี้ย
โหวต
ใช่ก็ฝากทุกคนนะคะเอ็นดูหนูด้วยไปโหวตให้หนูด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ๆคนที่ทำชุดช่างแต่งหน้าช่างทำผมเนี่ยก็เต็มที่มากจริง ๆ อืม
อ่ะ
น้องเอลซ่ามีคนหลายคนถามว่าพลังหนูจะหมดหรือยังใกล้
ค่ะ
final แล้ว
ไม่เลยหนูเพิ่งรู้สึกว่าหนูเพิ่งเข้ากองมาเองอะรู้สึกว่าใจจะหายแน่ๆเลยถ้าแบบว่าอีกหกวันอะออกกองแล้วอะอืมอยู่แกนอะคือมันสบายเหมือนอยู่บ้านจริงๆนะทุกคนเหมือนการแบบแต่งตัวออกมาเที่ยวแล้วคือกลับบ้านเข้าไปนอนอะไรอย่างเงี้ยเหลือเวลาอีกแค่หกวันเอง
อืม ตั้งเป้าไว้ตัวเองไว้ถึงเท่าไหร่คะ
จริงๆตั้งเป้าไว้ใน top สามเลยค่ะ
อืม
อืม
อ่ะฝาก
หนูก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะ
โอเคฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
โอเค
ค่ะ ก็ฝากแฟนคลับทุกท่านนะคะท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยนะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ หนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะค
ทุก
ขอบคุณ
ะ
คนเขาให้ออกจากห้อง
ค่ะ